สวัสดีค่ะ วันนี้หลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็จะมาเก็บตก นะคะ ไปด้วยกันนะคะ เสร็จภารกิจแล้วเราก็ต้อง มีกำไรชีวิตในการเดินทางเนาะจะพามาชม สถานที่หนึ่งที่อำเภอที่เราเคยอยู่นะคะ ไปดูด้วยกันนะคะ บรรยากาศสวยงามนะคะ วันนี้จะพามาชม นะคะ เดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่ากล้องจะส่าย นะคะ ดูภายในบริเวณที่เราเดินทางนะคะ ก็จะมีร้านค้า นะคะ สองข้างทางก็จะปกคลุม ทีนี้เราจะมาชมบรรยากาศ รอบๆบริเวณนะคะ เสียงอาจจะไม่ได้นะคะเพราะว่าลมมันก็มีกระทบ เราจะพาเดินไปตรงนี้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ ขออนุญาตเดินนะคะ ค่อนข้างจะสูงไปหน่อย นะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าห้วยยางนะคะห้วยยาง ห้วยยางค่ะ สถานที่ที่ น่า ท่องเที่ยวสำหรับ ชุมชนในหมู่บ้านนะคะ เราจะเดินไปอย่างนี้เนาะ จะให้ดูก่อน ไปดูน้ำไหลกระทบฝั่งกันนะคะ ค่ะ นะคะเป็นอย่างนี้นะคะ ตลอดการเดินทาง นะคะ ไปเดินไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันนะคะ